สวัสดีครับ นี่ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับมิสเตอร์บีนฟอร์ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับวันนี้ก็จะพามาดูตัวรถที่เป็น super truck นะครับเป็นรถที่เอ่อ performance สูงที่สุดนะครับกับรุ่นตัวข้างหลังบีเลยนี่จะเป็น Raptor ราคาล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ bi-turbo นั่นเองเดี๋ยวพาไปดูกันเลยครับว่าคันนี้ทำอะไรไปแล้วบ้างโอเคครับสำหรับ Raptor คันนี้นะครับจะทำสีนะครับจากเดิมเป็นสีดำเงานะครับเป็นสีดำ metallic อยู่แล้วนะฮะแต่ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะเป็นแบบไม่เหมือนใครต้องการเน้นความเข้มความดุนะครับก็จะทำเป็น wrap สีแบบสติกเกอร์นะครับเป็นสี satin black นะครับเป็นสีดำด้านนะครับให้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นกับ การใช้งานรถที่ออกแนวเข้มๆดุๆนะฮะ โอเคตัวสกู๊ปด้านบนของ Raptor นะครับเป็นสกู๊ปที่ใช้งานได้จริงนะครับเพราะว่าตัวฝากระโปรงของ Raptor เองนะครับก็จะมีช่องระบายอากาศให้ทั้งสองฝั่งนะครับสามารถระบายความร้อนได้ดีนะครับส่วน ด้านหน้าเป็นเอกลักษณ์ของ Raptor อยู่แล้วซึ่งเป็นกระจัง ฟอร์ด นะครับทรงนี้มาจากโรงงานพร้อมกับกล้องด้านหน้านะครับใช้ในการปรับทิศทางใช้ในการเห็นทิศทางด้านหน้านะครับใช้ในเรื่องของเอ่อ ป้องกันความปลอดภัยนะครับในเรื่องของการถอยจอดในเรื่องของการใช้งานแบบออฟโรดนะครับเปิดโหมดมอง ฐานล้อต่างๆได้เลยนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับของตัว Raptor จะเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ทำงานแบบอัตโนมัตินะครับปรับแสงเองออโต้นะครับเปิดซ้ายเปิดขวานะครับขึ้นลงปรับเองอัตโนมัตินะครับพร้อมกับการ เอ่อเปิดระบบไฟสูงเองอัตโนมัติหรือระบบออโต้ด้วยนั่นเองนะครับส่วนกันชนด้านหน้าใส่เสริมเติมเข้าไปนะครับเป็นรุ่นของแบรนด์ Hamer แบรนด์ Hamer ตัวนี้จะเป็นอยู่ในรุ่นของตัว Atlas Series นะครับตรงรุ่นของ Raptor เลยพร้อมกับตัวการเอ่อ built-in ของเซ็นเซอร์มาให้เรียบร้อยตั้งหกจุดด้านหน้านะครับ ส่วนฟังก์ชันที่จะเป็นระบบ เอ อี บี หรือฟังก์ชันตัวระบบเบรกอัตโนมัตินะครับทางแบรนด์ Hamer เองก็เว้นช่องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้บดบังเรดาร์ของตัวกล่องด้านหน้าตัวนี้นะครับแล้วก็เสริมด้วยกันแข้งของแบรนด์ Hamer ตรงรุ่น Raptor ด้วยเช่นกันเพื่อป้องกันในเรื่องของการกระแทกจาก การลุยการขับขี่ที่อาจจะเป็นการท่องเที่ยวการออกแคมป์ออกเข้าป่าอย่างเงี้ยครับในการลุยตัวนี้ก็เป็นกันแข้งที่ใช้สำหรับ ป้องกันระบบไฟฟ้าของเราเสียหายนั่นเองนะครับ โอเค ส่วนไฟเลี้ยวและก็ไฟตัดหมอกนะครับในรุ่นของตัวกันชนรุ่นนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับตัวไฟหรี่มาให้เน้นความสวยงามความเป็นสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเองตัวนี้จะเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะครับทำให้ส่องแสงไปได้ไกลมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับด้านข้างของ Raptor คันนี้นะครับด้านข้างของ Raptor คันนี้เนี่ยมีการปรับส่วนทรงในการใส่ล้อเข้าไปใหม่นะครับเดิมเนี่ยให้ขนาด สิบเจ็ด นิ้วจากโรงงานมาพร้อมกับยาง บี เอฟ Goodrich เค โอ ทู นะครับตัวนี้ใส่ เปลี่ยนล้อเข้าไปใหม่นะครับเป็นล้อของ Lenso นะครับใส่ยาง บี เอฟ Goodrich เหมือนเดิมนะครับแต่ขยับมาเป็นไซส์ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อพิเศษนะครับเป็นล้อพิเศษเน้นน้ำหนักเบานะครับแล้วก็เป็นดีไซน์ที่เป็นแบบเอกลักษณ์นะครับเฉพาะตัวเลยถ้าอยากได้ feel นี้อยากได้แบรนด์นี้นะครับก็จะมีให้เลือกหลายๆลายนะครับแต่ว่าคันนี้ จุดเด่นที่ลูกค้าต้องการคืออยากเป็น super truck นะครับเน้น รถกระบะที่ออกแนวลุยๆนะครับอารมณ์รถบรรทุกพี่มองดูตัวตัวล้อแม็กนะครับคล้ายๆล้อรถบรรทุกเลยนะครับตัวลายนี้ ก็จะเป็นลายยอดฮิตลายยอดนิยมเหมือนกันแต่อยู่ในอยู่ในกลุ่มที่ ที่ที่มีความสนใจจัดทรงแบบออสเตรเลียที่เป็นสไตล์รถออสเตรเลียที่เป็นแบบงานดิบๆนิดๆอย่างเงี้ยครับแต่คันนี้ก็คือ wrap ดำด้านล้อเงาสวยมากนะครับช่วงล่างเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับใช้ของเดิมนะครับช่วงล่างของเดิมของ Raptor เป็น Fox อยู่แล้วนะครับ Fox ตัวนี้เป็น Fox External Bypass นะครับก็คือเป็นการปรับเองออโต้นะครับไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้าเหมือนตัวเบนซินนะครับส่วนปีกนกเองก็ใช้เป็นตัวเดิมของที่ติดรถมาจากโรงงานเลยเน้นความแข็งแรงความคงทนเหมือนเดิมเลยส่วนทรงของตัวรถไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับเปลี่ยนล้อตัวเดียวนะครับหล่อแล้วสำหรับดีไซน์ด้านข้างนะครับปรับเปลี่ยนจากบันไดของ Raptor นะครับเปลี่ยนจากบันได Raptor เป็นบันไดของแบรนด์ Hamer นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Shadow นะครับมีตัวแผ่นกันลื่นให้นะครับสำหรับในการขึ้นลง สำหรับคนขับและเครื่องผู้โดยสารนะครับสองฝั่งนี้เวลาเปิดประตูเนี่ยจะมีไฟหรือเวลากดรีโมทปลดล็อกรถเนี่ยจะมีไฟด้านข้างให้ด้วยนะครับเช่นในการใช้งานส่องพื้นส่องถนนเนี่ยก็จะมีเพิ่มเสริมความปลอดภัยให้กับการขึ้นลงของเรานั่นเองครับส่วนกระจกด้านข้างของตัว Raptor เองนะครับก็จะมีตัวไฟเลี้ยวขนาดใหญ่นะครับที่เห็น อย่างชัดเจนแล้วก็เป็นแสงไฟแบบ แอล อี ดี นะครับมีความเข้มความสว่าง ใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงส่วนที่กระจกด้านข้างนะครับมีความ ปลอดภัยในเรื่องของตัวระบบเออระบบ Blind Spot นะครับก็จะมีตัวฟังก์ชันเปิดที่กระจกสองสองข้างเวลามีรถวิ่งผ่านทางด้านข้างนะครับก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้เป็นสีส้มๆนะครับให้ดูที่กระจกตัวนี้เพื่อ ป้องกันเวลาเราจะเปลี่ยนเลนแล้วมีรถเข้ามาในจุดบอดของเรานะครับเราอาจจะมองไม่เห็นเปลี่ยนเลนออกไปอาจจะชนกันได้นะครับแล้วก็ที่กระจกด้านข้างทั้งสองข้าง จะมีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไว้คอยดูแถบด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างทางด้านข้างให้ด้วยนะครับเวลาเปิดประตูปลดล็อกรถนะครับก็จะช่วยส่องสว่างพื้นที่ด้านข้างให้เพื่อความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้า โอเคครับสำหรับตัว roll bar ด้านหลังนะครับใส่เพิ่มเติมให้กับรุ่น Raptor คันนี้นะครับจะเป็นรุ่น Warrior Plus Warrior Plus ตัวนี้ก็จะเป็นการเอ่อเขาเรียกการออกแบบให้มายาวถึงขอบกระบะนะครับมาพร้อมกับฟังก์ชันตัวไฟ แอล อี ดี นะครับทั้งหมด หก ดวง ด้านบนมี สี่ ดวงเป็นใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเปิดขึ้นเปิดลงได้นะครับมีแสงไฟ สี่ ดวงด้านบนเป็นสปอตไลท์นะครับไฟถอยด้านข้างทั้งสองข้างนะครับให้เป็นแสงสีขาว พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ สี่ เป็นแนวยาวนะครับ แอล อี ดี ทั้งหมดทุกชิ้นนะครับส่วนตัวฝาท้ายที่ปิดกระบะตัวนี้จะเป็นแบบ เอ่อเป็นระบบไฟฟ้านะครับหรือเรียกว่า roller lid นะครับก็จะใช้การใช้งานด้วย รีโมทนะครับปรับเปิดปิดด้วยรีโมทได้นะครับพร้อมกับระบบ central lock ที่ตัวรถใช้งานได้เลยนะครับโอเคส่วนตัวด้านหลังเองนะครับของตัว Raptor นะครับตัวนี้ก็มีตัวกล้องถอยนะครับที่เป็นทำงานควบคู่กับระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกทั้ง หก จุดนะครับที่ช่วยในเรื่องของการใช้งานแบบระบบถอยจอดนะครับไฟท้ายด้านด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี พร้อมตัวเรดาร์ ที่ใช้ สำหรับเเตือนจุดบอดนะครับใช้เซ็นเซอร์ในเรื่องของการระบบเบรกอัตโนมัติขณะถอยนะครับโอเคส่วนฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับตัว Raptor มีมาให้ครบหมดอยู่แล้วนะครับเสริมเติมเข้าไปจากแบรนด์ Hamer นะครับแบรนด์ Hamer ตัวนี้จะเป็นรุ่น Nova Series นะครับพร้อมกับ การ built-in sensor มาให้ทั้ง หก จุดแล้วนะครับพร้อมกับตัวห่วงลากสีดำนะครับตัวนี้ทำเป็นห่วงลากสีดำแต่ห่วงลากของเดิมยังใช้งานได้อยู่นะครับก็ยังสามารถลากจูงได้เต็มที่นะครับ เอากันชนตัวนี้จะเป็นเป็นกันชนแบรนด์ Hamer ที่เขารองรับมาแล้วนะครับว่าสามารถลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันนะครับเพราะว่ามีการยึดกับเข้าตัวแชสซีของตัวรถเลยนะครับไม่มีผลต่อการใช้งานใดๆนะครับโอเคครับสำหรับภายในของตัว Ford Ranger Raptor นะครับก็จะมีคอนเซปต์ของเขาเลยนะครับคือเดินด้ายสีส้มนะครับเป็นช่องแอร์คลิปสีส้มทั้งหมดมี center ตรงกลางเป็นสีส้มพวงมาลัยนะครับ เอ่อเป็นเอ่อสล็อตสีส้มเหมือนกันนะครับตัวนี้เพราะก็จะเป็น ส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับพวกหน้าจอนะครับเป็นหน้าปัดขนาด สิบสอง นิ้วนะครับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ก็จะเป็นขนาด สิบสอง นิ้วแบบสัมผัสเหมือนกันรองรับระบบ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะครับสามารถใช้งานได้แบบเต็มรูปแบบนะครับระบบเกียร์เป็น e-shifter นะครับเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้า มีเป็นเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้า สิบ สปีดนะครับสำหรับฟังก์ชันของระบบเกียร์รถเนาะส่วนระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อของ Raptor นะครับจะเป็นระบบอัตโนมัติ ขับเคลื่อน สี่ เอ นะครับเป็นระบบอัตโนมัตินั่นเองก็คือสามารถทำงานเองอัตโนมัติได้เลย การปรับ เปลี่ยนเป็นขับ สอง ขับ สี่ ตามสภาพถนนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ขึ้นเนินลงเนิน การถ่ายเทกำลังของล้อก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้ในการใช้งาน ซึ่งสะดวกสบายง่ายต่อการขับขี่ ไม่ว่าคนที่จะขับออฟโรดไม่เป็นนะครับ Raptor คันนี้ตอบโจทย์และจบเลยนะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรให้ยุ่งยากใช้ โฟร์ เอ ตัวเดียวกดสวิตช์ปึ้ง ใช้งานได้เต็มที่นะครับ ขับลุยได้เต็มที่เลย โอเค ส่วนฟังก์ชันต่างๆ เช่น ตัวชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแบบ Wireless Charger นะครับ ก็มีมาให้รองรับหมดแล้ว ระบบเชื่อมต่อหรือการช่องต่อที่เป็น ยู เอส บี ยู เอส บี ซี นะครับ ใช้งานได้หมดเลย มีฟังก์ชันครบ ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนออโต้ ที่พวงมาลัยสำคัญที่ ในรุ่นอื่นยังไม่มีก็จะเป็นของ Raptor เลยเนี่ย จะเป็นระบบ Paddle Shift สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากที่พี่ๆชมรถตัว Raptor คันนี้ไปแล้วนะครับ ผมก็อยากจะฝากพี่ๆไว้นะครับ ถ้าอยากได้รถ Ford Ranger Raptor นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร Bi-Turbo นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ถ้าพี่ๆอยากได้นะครับ กดโทรหาบินเลย ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก สอง หก บินฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ สวัสดีครับ